ก็ลองตรงนี้เลยค่ะ ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวป้านิดพาเพื่อนๆไปชมค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ ชวนเล่าชวนคุยในคลิปนี้ด้วยภาพเล่าเรื่องค่ะเพื่อนๆตามมารับชมค่ะ เดี๋ยวป้านิดจะเอาถังมารองน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปรดสวนน้อยๆที่โน่นนะคะที่ป้านิดใช้ถังก็เพราะว่าป้านิดต้องการที่จะออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ จริงๆแล้วคุณลุงเขามีสายยางให้นะคะ แล้วก็มีสปริงเกอร์ด้วย แต่ป้านิดไม่ค่อยได้ใช้นะคะป้านิดชอบที่จะหิ้วถังน้ำมันได้บรรยากาศเหมือนบ้านเราค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะได้ถังมาแล้วนะคะ ก็ลองตรงนี้เลยค่ะไปค่ะไปที่สวนกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นฟักทองไทยนะคะ เป็นฟักทองไทยที่น้องเขาแบ่งมาให้ปีที่แล้ว แล้วป้านิดก็เก็บเมล็ดไว้นะคะ ก็จะเอาแบบธรรมชาติบ้านเรานี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบวบนะคะนี่เป็นมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆค่ะนี่มะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ เป็นพริกหวานนะคะ เป็นพริกหวานที่เป็นลูกโตๆอะค่ะ นี่ก็พริกหวานเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาเพิ่มค่ะ ตอนนี้ป้านิดก็ทำการรดสวนเล็กๆของป้านิดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆใช้น้ำ3 4 5 ถังเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากสวนเล็กๆแห่งนี้มันมีแต่เฉพาะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศหลายพันธุ์แล้วก็ เป็นพริกหวานนะคะที่เป็นลูกกลมๆโตๆนะคะ ก็มี แรดิช ซึ่งเป็นหัวแดงๆ ตอนนี้ไม่เห็นหัวเลยค่ะ เพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพิ่งจะเห็นเล็กๆเท่าหัวไม้ขีดไฟนี่เองนะคะ นอกจากนั้นป้านิดก็มีฟักทองไทยเพื่อน ที่อีกเมืองหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ย น้องเขาเอาฟักทองมาให้จากปีที่แล้วนะคะป้านิด ทานเนื้อมาแล้วป้านิดก็เอาเมล็ดมันเก็บไว้เอามาเพาะนะคะ แต่ปรากฏว่ามันขึ้นแค่กอเดียวเองนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้ากระรอกนะคะมาขุด น่าจะเอาเมล็ดไปกิน ฟักทองแล้วป้านิดก็ยังมีบวบนะคะ บวบที่เป็นเหลี่ยม ที่ภาษาอีสานบ้านป้านิดเรียกว่าบวบเหลี่ยมนะคะ ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวป้านิดพาเพื่อนๆไปชมค่ะ ต้น มันฝรั่งนะคะเพื่อนๆ นี่ออกดอกแล้วด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าออกดอกทำไมนะคะ แต่ว่า ป้านิดก็ยังไม่รู้นะคะว่าหัวของเขาจะมีหรือเปล่าป้านิดปลูกลงใน ถังโฟมนะคะ เดี๋ยวรอชม
นิดก็ใกล้จะมีมะเขือเทศทานแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ พันธุ์ราชินีหรือเปล่านะคะ ลูกเล็กๆ
ต้นพริกหวานที่ป้านิดบอกไปแล้วนะคะ ต้นเตี้ยๆเตี้ยๆเองค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นฟักทองไทยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ
ปีที่แล้วก็มีลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวปีนี้ จะเป็นอย่างไร เนี่ยค่ะที่ป้านิดบอกว่าเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ก็กำลังงอกงามเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นดอกลิลลี่ขาวนะคะ อันที่จริงแล้วเนี่ยลิลลี่เขาออกดอกแล้วเขาจะอยู่ได้2 อาทิตย์ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็น ขึ้นอยู่กับอากาศนะคะ อากาศร้อนจัดมาก 35-36 องศาค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามของลิลลี่ ส่วนดอกเล็กๆนี่เขาสวยงามน่ารักมากทีเดียวเลยนะคะป้านิดจำไม่ได้ว่า เป็นพิทูเนียพันธุ์อะไรนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพลูด่างที่ป้านิดซื้อมา1กระถางแล้วก็เอามาทำการแยกค่ะ แยกออกมาก็ได้หลายกระถางเลยทีเดียวนะคะ นี่เยอะมากค่ะ 7-8 กระถางก็เป็นคริสต์มาสแคคตัสที่ป้านิดขยายพันธุ์ไว้นะคะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นคริสต์มาส
แตกใบอ่อนเยอะแล้ว นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะล้วนแล้วแต่เป็นที่ป้านิดขยายไว้แข็งแรงแล้วด้วยนะคะ แข็งแรงแล้วด้วยแตก ใบแตกยอด ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกการติดตาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บาย